ค่านิยมในการประพฤติปฏิบัติตน 11 ประการ ค่านิยมเคียงคู่จิตอาสา นางสาวนันทนาสร้อยเสนา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2524 อายุ 41 ปี ระดับการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เกียรตินิยมอันดับ 2 จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ หน้าที่ความรับผิดชอบในปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ปัจจุบันรับผิดชอบเป็นเกษตรตำบลสงเปลือย และเกษตรประจำตำบลหนองบัว สำนักงานเกษตรอำเภอนามน และได้สมัครเป็นประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ผลงานกิจกรรมดีเด่นด้านคุณธรรม เป็นผู้มีความประพฤติที่มีความขยันหมั่นเพียรและซื่อสัตย์ ดำรงตนเป็นข้าราชการที่ดีด้วยความยึดมั่น หลักคุณธรรม หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า มีครอบครัวที่เป็นแบบอย่างที่ดี ตามวิถีที่ดีงามของสังคมไทย มีครอบครัวที่อบอุ่น โดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้แก่บุตรหลาน ไม่เคยมีประวัติถูกลงโทษ ในฐานะเป็นพลเมืองดีเด่น ครุฑทองคำ มีความเป็นผู้นำ และได้รับการยอมรับจากสังคม มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความรับผิดชอบ สามารถเป็นที่ปรึกษาหารือในหน่วยงานเดียวกัน หน่วยงานภาคี และประชาชน ที่สำคัญได้ขับเคลื่อนงานนโยบายจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่านิยมในการประพฤติปฏิบัติตน 11 ประการของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ คนดีศรีกาฬสินธุ์ และโครงการหมู่บ้านชุมชนคนดีศรีกาฬสินธุ์ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆอย่างทุกค่านิยม จนที่ยอมรับของหน่วยงานทุกภาคส่วน และได้รับความไว้วางใจจากท่านนายอำเภอ ในการเป็นผู้จัดทำเอกสารรูปเล่มเสนอผลงานการประกวดในด้านต่างๆ อาทิเช่น การประกวดคนดีศรีกาฬสินธุ์ค่านิยม 11 ประการ การประกวดหมู่บ้านชุมชนคนดีศรีกาฬสินธุ์ การประกวดกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ผลงานกิจกรรมค่านิยมเคียงคู่จิตอาสา เป็นสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน มีจิตสำนึกในความเป็นไทย ด้วยใจที่รักเคารพสถาบันที่สำคัญของหลัก คือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความสมัครใจ ช่วยเหลือผู้อื่น ยอมเสียสละเวลา แรงกายแรงใจ แรงสติปัญญา ในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ สำนึกและภาคภูมิใจ มีจิตสาธารณะ เข้าใจเลื่อมใสในหลักจิตอาสา มีความเลื่อมใสสำนึกและภาคภูมิใจที่ได้เห็นจิตแห่งการให้ จิตแห่งความดี ทั้งปวง พร้อมจะเสียสละเวลาแรงกายแรงใจแรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์และความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ดังคำกล่าวที่ว่าเราได้ทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกิจกรรมจิตอาสาของทางราชการ หมู่บ้าน ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญต่างๆ เป็นประจำ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นแต่ละชุมชน ให้น่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความรักความผูกพันเอื้ออาทรกับบุคคลในครอบครัวสังคม ชุมชนและหมู่บ้าน โดยยึดหลักการสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบุคคลในครอบครัวสังคมชุมชน โดยรู้จักตนเอง รู้จักคนอื่น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มองโลกในแง่ดีตามความเป็นจริง มีบุคลิกภาพที่ดี แต่งกายสะอาด สุภาพเรียบร้อย และถูกกาลเทศะ มีความรู้ความสามารถที่ทำสิ่งต่างๆได้ดี เป็นที่พึ่งของตนและผู้อื่นได้ มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มจนสำเร็จบรรลุผลได้ดี รู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการประกอบอาชีพหน้าที่การงาน น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต คือมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี ร่วมเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมจิตอาสา โดยเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในแต่ละด้าน โดยทุกด้านมีโอกาสอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ อาทิเช่น 1. จิตอาสาพัฒนา การขุดคลอง การจัดเก็บผักตบชวา การปลูกต้นไม้ การพัฒนาถนนหนทาง พื้นที่สาธารณะ หมู่บ้านชุมชน วัดโรงเรียน รวมทั้งการพัฒนาโครงการต่างๆ ที่สร้างความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้มแข็ง 2. จิตอาสาด้านภัยพิบัติ อาทิเช่น ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเตรียมความพร้อม รองรับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติ และสาเหตุอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติ อาทิเช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้น 3. จิตอาสาเฉพาะกิจ อาทิเช่น การจัดดอกไม้ดาวเรือง เพื่อใช้ในงานพระราชพิธี พระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 และร่วมกิจกรรมพัฒนาถนนเส้นทาง ในขบวนการรับเสด็จและพัฒนาถนนหนทางเพื่อต้อนรับขบวนเสด็จเป็นต้น รางวัลและประกาศเกียรติคุณที่เคยได้รับ เป็นบุคคลดีเด่น ในปีพุทธศักราช 2563 ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ ครุฑทองคำ พุทธศักราช 2563 ได้รับประกาศเกียรติคุณผู้ปฏิบัติงานโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model ผลงานดีเด่น รางวัลเลิศรัฐ สาขาบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจแก้จน ประจำปีพุทธศักราช 2563 สำนักงานพัฒนาระบบราชการ กลุ่มขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และสร้างความปรองดอง ในปีพุทธศักราช 2564 รางวัลชมเชยการประกวดกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับเขต และในปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดแปลงใหญ่ระดับจังหวัด และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย